สวัสดีค่ะทุกคน Thai Norsk for Nybegynnere เรียนภาษานอร์เวย์ขั้นพื้นฐาน by Tikk norway ติ๊กยังอยู่กับคำสำนวนนะคะ ติ๊กคิดว่าคำสำนวนนี้มีประโยชน์กับเรามากเลย Uttrykk ในภาษานอร์เวย์นี้มีมากกว่า100คำ เรามาดูกันซิว่าคลิปนี้มีคำไหนบ้าง มาดูกันเลยค่ะ มาดูคำแรกเลยค่ะ Det er alfa og omega. Det er alfa og omega. คำว่าอัลฟาและโอเมกาจริงๆแล้วเป็นคำสระตัวแรกและตัวสุดท้ายของภาษากรีกนะคะคำสำนวนนี้จะหมายถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราให้ความสำคัญอย่างมากและอาจจะสำคัญที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Det er alfa og omega å lære norsk når du bor i Norge. Det er alfa og omega å lære norsk når du bor i Norge. นั่นก็หมายความว่าการเรียนภาษานอร์เวย์นั้นสำคัญมากสำหรับคุณที่จะอาศัยอยู่ที่นอร์เวย์ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Trening er alfa og omega for å ha god helse. Trening er alfa og omega for å ha god helse. นั่นก็หมายความว่าการออกกำลังกายสำคัญกับชีวิตของเราทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ติ๊กหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจคำนี้นะคะ คำต่อไปเลยค่ะ Å smøre seg med tålmodighet. Å smøre seg med tålmodighet. คำสำนวนคำนี้จะคล้ายๆกับคำว่า å være tålmodig นั่นก็หมายความว่าความอดทนอดกลั้น เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Jeg må smøre meg med tålmodighet mens jeg lærer norsk. Jeg må smøre meg med tålmodighet mens jeg lærer norsk. นั่นก็หมายความว่าฉันจะต้องมีความอดทนอดกลั้นในขณะที่ฉันกำลังเรียนภาษานอร์เวย์อยู่ เพราะว่าภาษานอร์เวย์นั้นยากใช่ไหมคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเลยค่ะ Når det er kø på veien, så må man smøre seg med tålmodighet.
Når det er køer på veien, så må man smøre seg med tålmodighet. นั่นก็หมายความว่า ในขณะที่รถติด คนเราจะต้องมีความอดทนอดกลั้นใช่ไหมคะ ติ๊กหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจคำนี้นะคะ มาดูคำสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เลยค่ะ Den skarpeste kniven i skuffen. Den skarpeste kniven i skuffen. Skarpeste ก็หมายถึงคมมากๆ Kniven ก็คือมีด Skuffen ก็คือลิ้นชัก แต่คำสำนวนนี้จะกล่าวถึงบุคคลที่มีความฉลาดหลักแหลมมาก มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สมมุติที่จะถามคุณเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่ชื่อมาริยานะคะ เพราะเรารู้จักเขา คือที่จะถามว่า Hva synes du om Maria? Hva synes du om Maria? คุณคิดยังไงกับมาริยา แล้วคุณก็ตอบกลับติ๊กมาว่า Wow, hun er den skarpeste kniven i skuffen. Wow, hun er den skarpeste kniven i skuffen. นั่นก็หมายความว่า ว้าว ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมาก เป็นยังไงบ้างคะ อย่าเพิ่งท้อและเบื่อนะคะ พยายามให้ผ่านตาเราเท่านั้นเอง มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ